สวัสดีครับผมชนะของสุดเดชนะฮะวันนี้ก็มาพบกันแล้วก็สำหรับน้องท่านหนึ่งที่เข้ามาคุยกันเรื่องตัวการบันทึกเสียงนะฮะกับ Multieffect นะฮะแล้วก็การบันทึกเสียงแบบ plug-in มีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็ มีความจำเป็นหรือว่าเสียงมันดีกว่ากันมากแค่ไหนประมาณนั้น วันนี้เรามาคุยกันดีกว่านะฮะก็ตอนนี้ถ้าบอกว่าผมจะอัดเสียงด้วย multi นะฮะผมมี multi ของ Boss GX-100 นะฮะตัวนี้ GX-100 จะสามารถอัดเสียงเป็นเสียง dry ได้ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องเสียง dry กับเสียงปกติกันดีกว่าด้วยนะ ก็คือออก USB ได้เลยนะฮะอุ้ยพัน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  อ่ะตอนนี้ผมต่อ USB เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือเดี๋ยวเปิดเครื่องมันก็จะเข้าระบบไปนะฮะ เดี๋ยวมาคุยกันไปด้วยแล้วก็เดี๋ยว บอกไปด้วยเลยดีกว่า วิธีเดียวกันนะฮะ ตัวนี้ว่าจะเป็นยังไง หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ วิธีการดีกว่า วิธีการด้วยแล้วก็เรื่องข้อดีข้อเสียเดี๋ยวก็ไปฟังกันเอาเองแล้วกัน <laughs> จริงๆถามว่ามันก็ใช้งานได้ทั้งคู่แหละฮะ ใครจะบอกว่าเสียงดีกว่ากันอะไรยังไงก็มันอยู่ที่ความปรับแต่งนั่นเองนะฮะ บางทีเอฟเฟกที่อยู่ภายในเนี่ยมันตัวเอฟเฟกอ่ะ เขาทำมาดีมันก็เสียงมันก็ดีเป็นไปได้นะฮะ แต่สำหรับตัว plug-in ต่างๆ ที่เรามาเสริมเนี่ย มันก็ เขาสร้างมาให้เราแล้วเป็นการจำลองนู่นนี่นั่น มันอาจจะแล้วแต่คนชอบนะฮะ คนชอบก็อาจจะมีความแตกต่างกันไป เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ ผมเปิด GX-100 เข้าไปแล้วนะ เดี๋ยว capture หน้าจอ เอ้าลืมเอากีตาร์มา ผม capture หน้าจอเลยแล้วกัน เดี๋ยวหากีตาร์สักตัวหนึ่งก่อน อึ๊บ ตัวนี้ก็ได้ พันพันพัน สาย นี่ เป็นคนที่ไม่มีการเตรียมพร้อมอะไรอย่างนั้น <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ อ๋อเดี๋ยวผมต้องลืมไป เดี๋ยวผมต้องเสียบเครื่อง ตัวนี้นะฮะ ลำโพงไม่ใช่เครื่อง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้ยินเสียงกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัว GX-100 เนี่ยมันเป็น interface แล้วเนี่ย เสียงมันก็ต้องจะออกจาก GX-100 อุ้ย อยู่กับสายหย่อนเฉยเลย อ่ะ ไม่ต้องตั้งมาละ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะเอาลำโพงก่อนนะ ใช้ลำโพงมอนิเตอร์นี้แหละ สายเส้นหนึ่งนะฮะ ผมก็จะมาเสียบเข้าตัว Boss GX-100 นะ เพื่อเราจะได้ยินเสียงด้วยกัน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง โอเคดังละ โอ้ทำไมใครมาเล่นกีตาร์เพี้ยนไปหมดเลย <laughs> โอเค ไม่ได้ตั้งสายด้วย สายจะขาดหรือเปล่าเนี่ย ตั้งสายนี่กันนะ โอเค ไม่ตั้งสายเดี๋ยวจะเพี้ยนไปกันใหญ่ โอ้เพี้ยนไปเยอะเลย โอเค โอเคอ่ะ นะ อันนี้คือเสียงจากตัวเอฟเฟกต์ Boss GX-100 นะมันเป็น Tweed Drive นะฮะมาเดี๋ยวเราเข้าในตัวโปรแกรมกันเลยอันนี้โห capture หน้าจอรอนานมากอ่ะ ก็ปกติถ้าเราอัดเสียงเราก็ต้องใช้พวก Cubase อะไรประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวเราเข้ามาในนี้ มันติดหรือยังก็ไม่รู้เนี่ยผมลืมเปิดดู เข้าแล้วนะฮะเป็น main GX-100 เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวจะมาเลือกตอนบันทึกเสียงกันให้ดูว่าอะไรคือ dry อะไรคือเสียงปกตินะฮะเพราะว่าตัว GX-100 เนี่ยมันสามารถแยกเสียงเป็น dry ได้นะเป็น dry ก็คือเราใช้ตัว plug-in เข้ามาเพิ่มเติมได้นะฮะก็คือมันจะอัดเป็นเสียง dry นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันดูว่ามันออกมาเป็นยังไงนะผมจะสร้าง track ขึ้นมานะฮะแบบนี้ audio track สำหรับ อุ้ยมันมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวนะผมต้องเข้าไปที่สตูดิโอก่อน อยู่ setup แล้วก็ตอนนี้มันเป็น Yamaha อยู่นะครับเพราะ Yamaha ผมต่ออยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น GX-100 นะฮะ โอเคจากนั้น GX-100 แล้วก็เข้าไปที่ Add Audio เหมือนปกติ เห็นไหมฮะมันจะมีคำว่า ตัว select hardware input นะมันจะมีคำว่า main audio มี main R audio นะ main stereo แล้วก็มี dry mono dry R dry ด้านขวาอะไรประมาณนั้นแล้วก็ main เป็น R stereo dry อะไรประมาณนั้นเราลองเลือกดูนะผมจะเลือกดูว่า ปกติถ้าเป็น main ไอ้ตรงเนี้ยเราอัดมันเป็น mono นะฮะเราใช้เป็น mono อยู่แล้วนะปกติ ผมจะเลือก mono ไว้ track หนึ่งนะอันนี้1แล้วกันนะชื่อ1แล้วอีกอันหนึ่งผมก็จะสร้าง track ขึ้นมาให้เป็น track dry นะฮะ dry ก็คือเสียงที่เราจะสามารถใส่กับตัว Plug-in ได้นั่นเองเดี๋ยวจะดูความแตกต่างมันเกิดอะไรขึ้นนะอันนี้เสียงได้เป็นเสียงที่2นะผมตั้งไว้ที่2โอเคตอนนี้เราพอเราอัดเสียงมันจะพร้อมกันเลยแล้วก็เสียงแรกเบอร์1มันก็จะคือเสียงเอฟเฟกต์ของ Boss GX-100 นะฮะเสียงเอฟเฟกต์ที่ออกมาแบบนี้ อันนี้คือเสียงของ Boss GX-100 สายผมกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหน่อย ผมเลือกเอฟเฟกต์ที่มันเป็นเสียงแตกหน่อยดีกว่า ผมว่าส่วนใหญ่คนก็น่าจะชอบเป็นไปพวกเป็นเสียงแบบ สไตล์เมทัลหน่อยนะ ยังเพี้ยนอยู่เลย โอเคอันนี้แหมมาตั้งสายกันอยู่เนี่ย <laughs> มาฮะเดี๋ยวผมจะอัดเสียงเข้าไปให้เห็นเลยนะฮะเห็นภาพช่องหนึ่งก็คือ Boss นะฮะเอาเขียนดีกว่าเนาะ Boss อุ้ยภาษาไทยซะงั้น Boss GX-100 นะฮะ มันก็คือ Boss GX-100 ทั้งคู่แหละแต่ว่าอันนี้คือเสียงเอฟเฟกต์จาก Boss GX-100 นะฮะเข้าใจตรงกันอันนี้คือเสียง dry เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าเสียงมันเป็นยังไงนะฮะโอเค อัดเสียงพร้อมกันเลยนะฮะ เปิดติ๊กตอกติ๊กตอกนิดนึง โอเคทีนี้เราจะได้ track ที่เป็นเสียง จากเอฟเฟกต์แล้วก็เสียงจาก dry เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้จะทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะว่าระหว่าง ตัวเสียงเอฟเฟกต์เองที่เป็นที่เขาบอกว่าเป็นจริงๆแล้วถ้าเรียกเป็นโมดูลก็ไม่ใช่นะ มันคือ processor นะฮะ มันก็คือกีตาร์ effect processor นั่นแหละ ถ้าเป็นโมดูลก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกกลองพวกอะไรอย่างนี้ มันก็อีกแบบหนึ่งแล้วแต่การเรียก แต่ว่ากีตาร์จะเป็นกีตาร์ processor มันคนละแบบกันนะฮะ อันนี้สำหรับน้องที่คุยกันมา ก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดเสียงกันดูนะฮะผมจะเปิดเสียงเป็นเสียงเอฟเฟกต์ของกีตาร์ให้ฟังก่อนนะ อันนี้คือเสียง เดี๋ยวปิด TikTok ก่อน อันนี้คือเสียงที่จากเอฟเฟกต์นะฮะที่เราอัดเข้าไป เพราะว่า เสียงเอฟเฟกต์เราอัดยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะเสียงเอฟเฟกต์ที่เราตั้งเอาไว้ในนี้ก็จะเป็นเสียงเดียวกันที่เราอัดเสียงเข้าไปในพวก Cubase หรือต่างๆนานามาฟังเสียง dry กันดูว่า dry จะเป็นยังไงนะฮะเสียง dry ตรงนี้ จะเป็นแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เสียง dry มันจะไม่มีเอฟเฟกต์อยู่ข้างในฮะ จะเป็นเสียง clean โอเค มันก็คือลายเสียงเดียวกันนะฮะเพราะเราอัดเสียงเดียวกัน มันจะได้ทั้งเลือกได้ทั้ง dry และเสียงเอฟเฟกต์นะฮะ อันนี้คือ รุ่นอื่นผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่า Boss GX-100 สามารถสร้าง track ขึ้นมาได้ให้เป็นเสียง dry ได้ด้วยนะฮะแต่ ME25 ทำไม่ได้นะฮะ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์รุ่นใหญ่ๆนะ รุ่นใหญ่ๆ สามารถทำเสียง dry ไปพร้อมกันได้ แล้วเราสามารถที่จะแยกเสียงออกมาเพื่อใช้กับ plug-in ได้แบบนี้นะฮะโอเค ผมจะลองใส่ plug-in ในช่อง dry นะผมลองใส่ plug-in เข้าไปเป็น Neural DSP ก็ได้นะฮะ มี Abasi กับ Gojira เดี๋ยวผมเลือกของ Ampwork ก่อนก็ได้นะAmpwork มันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเราเปิดเสียงกันดู Ampwork ตัวนี้ ข้อดีของมันคือตรงนี้ฮะ มันสามารถเปลี่ยนแก้ไขอะไรได้หมดนะ ตรงนี้เมื่อกี้เสียง dry คือเสียง clean ถูกไหมฮะ clean แต่มันไม่ใช่แบบว่าเสียง clean ในเอฟเฟกนะ มันคือเสียง dry ที่เป็น dry เปล่าๆว่างเปล่านะฮะ เราจะสามารถแก้ไขมันได้ นะ อันนี้คือเสียงที่ใส่กับเอฟเฟกเรียบร้อยแล้วนะ เอฟเฟกของตัว Neural DSP นะฮะ เป็น Omega Ampwork นะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่เลย มา เห็นไหมฮะ เราสามารถแก้ได้เรียบร้อย เราจะเปลี่ยนเสียงเป็นอย่างอื่นก็ได้ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมจะเปิดตั้งแต่เริ่มต้นมา เดี๋ยวจะเปลี่ยนเสียงไปเรื่อยๆนะ เปลี่ยนได้หมด เสียง dry นั่นเอง สำหรับ plug-in ข้อดีมันคือตรงนี้นะฮะ ที่เราสามารถเปลี่ยนเป็นเสียงอะไรก็ได้ เปลี่ยนหลอดก็ได้ฮะ เป็นเสียงคลีนอะไรก็ได้ ประมาณนี้เห็นไหมฮะเห็นความแตกต่างของเอฟเฟกต์เสียงแล้วหรือยังนะฮะเพราะตัวนี้เสียง dry เราสามารถเป็นแก้ใส่ plug-in อะไรเข้าไปก็ได้นะฮะที่มันจะ ตามความต้องการเราอันนี้ถ้าเป็นเสียงของ เอฟเฟกต์ที่ออกมาอยู่แล้วเนี่ยเราไปใส่เอฟเฟกต์เพิ่มมันก็จะไม่ได้ละอันนี้ลองฟังเสียงปกติของมันดูเสียงจากเอฟเฟกต์นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ ถามว่าใครดีกว่ากัน ก็ไม่เชิงนะขึ้นอยู่กับว่าเราปรับแต่งยังไงอันนี้ผมว่าเสียงมันมาจากเอฟเฟกต์ก็โอเคแล้วไม่ได้แย่นะแต่ถ้าเราจะมา EQ มันหรือว่าอะไรอีกได้สบายมากนะฮะเราจะเพิ่มคอมเพรสเซอร์หรืออะไร mix มันเพิ่มเติมก็ได้ไม่มีปัญหาเพื่อให้เสียงมันได้ตามความต้องการแต่เห็นบอกว่าเสียงตัว plug-in จะดีกว่าไหมไม่เชิงนะมันอยู่ที่ว่า เขาเซตมาแล้วเนี่ยเรามาเล่นกับเสียง dry เนี่ยมันพอดีแล้วเราอาจจะชอบแบบนั้นก็ได้แต่ว่าเสียงเอฟเฟกต์ปกติมันก็ไม่ได้แย่นะประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะทำ track ให้ดูแล้วกันนี้คือจะไม่ mixing นะเอาเป็นเสียงสดๆของมันไปจะเอาเป็นว่าตัว Boss เนี่ยจะไว้ด้านซ้ายแบบนี้นะฮะผมจะเอา Boss ไว้ด้านซ้ายก็คือเสียงเอฟเฟกต์ปกติแล้วก็เสียง dry ผมจะเอาไว้ด้านขวานะแบบนี้ ประมาณนั้นเราจะเห็นความแตกต่างกันชัดเจนถ้าผมจะ render ไฟล์ออกมาผมเหมือนกับผมมี amp 2ตัวเล่นพร้อมกันแบบนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะทำแบบนี้นะฮะในไลน์ของการ บันทึกเสียงถ้าเครื่องเอฟเฟกสามารถทำได้ผมจะสามารถทำเสียง amp ที่มันเป็นคู่กันเหมือนเราเล่นพร้อมกัน2ตัวที่เป็น amp คนละอย่างได้เช่นอันนี้เราจำลองเสียง Mesa Boogie หรือไอตัวนี้จะมาลองจำลองเสียงตัวอื่นอะไรประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวตอนนั้นค่อยว่ากันแต่นี่ผมแยกเสียงเรียบร้อยแล้วนะแต่ถ้าบอกว่าตัวเนี้ย Boss GX-100 เราจะใส่เอฟเฟกเพิ่มเข้าไปอีกมันไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าเสียงมันมาเรียบร้อยผมไม่ลองใส่เอฟเฟกเข้าไปได้นะใส่กอจิล่าเข้าไป แบบนี้เดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันดูว่าถ้าใส่เอฟเฟกเข้าไปมันจะเป็นยังไงเอฟเฟกเสียง แบบนี้นะฮะ เปิด เห็นไหมฮะ เสียง โอ้โห ประมาณนี้เราปิด นี่คือเสียงปกติมัน จริงๆว่าถามว่าเราจะ สามารถใส่เอฟเฟกต์เข้าไปร่วมได้ไหมจริงๆก็ได้แหละว่าเราสามารถที่จะ ปรับมันให้มันแบบลดน้อยลงเพื่อเป็นตัวเสริมกันเฉยๆก็ได้นะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ว่ามีกฎตายตัวอย่างที่บอกนะฮะมันมีการปรับแต่งอะไรหลากหลายนะผมลองจะปรับดูตัวนี้ให้มันแบบน้อยลงนะฮะ ไอเสียงแตกมันน้อยลงเพื่อให้มันผสมผสานกันลองดูนะ โอ้โหไม่ไหวจริง โอ้ ก็ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ <laughs> มันแหลมจัดมันออกไปดำทางด้านแหลมนะฮะมันทำให้ว่ามันไม่มีซะดีกว่า <laughs> ประมาณนะฮะเอาเอฟเฟกต์ออกดีกว่านะประมาณนี้แต่ส่วนที่เป็นของ ที่เป็นเสียง dry แล้วเรามาใส่ plug-in เห็นไหมฮะมันจะมีความแตกต่างกันชัดเจนเลยฮะเสียงมันจะออกมา เอาเสียงแรกดีกว่านะ เห็นไหมฮะ ใช้ได้เหมือนกันจริงๆแล้วอ่ะใช้ได้เหมือนกันเราจะใช้เสียงจากตัวเอฟเฟกต์เองก็ได้หรือเราจะมาเป็น plug-in แบบนี้ก็ได้ไม่ใช่ปัญหานะฮะขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเราจะปรับแต่งให้มันใกล้เคียงกันก็ยังได้นะฮะมันก็ ทุกอย่างอ่ะเอฟเฟกต์มันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างจริงๆแล้วนะเอฟเฟกต์มันก็ครอบคลุมอยู่ไม่กี่อย่างก็คือเสียงแตกเสียง crunch เสียง delay เสียงนู่นอะไรต่างๆต่างๆนานา overdrive อะไรประมาณนั้นนะมันก็มีอยู่แค่นี้ที่เราใช้กันถูกไหมฮะมันไม่มีอะไรขึ้นมามากกว่านี้มันจะเป็นเสียง synthesizer ต่างๆเราก็แทบจะไม่ได้ใช้งานประมาณนั้นที่เราใช้กันจริงๆก็คือ line solo ที่เป็น overdrive หรือเสียงแตกมากๆก็เป็น distortion แค่นั้นเองชื่อมันยังไงก็แล้วแต่มันสร้างเอฟเฟกต์มาใหม่มากมายแค่ไหนมันก็มีอยู่แค่นี้นะฮะมันไม่มีมากกว่านี้ ขึ้นเทคโนโลยีใหม่ๆมันก็คืออยู่แค่ HD นะฮะมันก็ HD คือความละเอียดนั่นเองฮะเสียงมันก็จะชัดเจนกว่าแล้วก็มีความคมชัดกว่ามีเบสมีกลางมีอะไรมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าในยุคใหม่นี้มันก็คือคอมพิวเตอร์อะไรก็ต้องรองรับอะไรที่มันสูงขึ้นถูกไหมฮะในการจำลองเสียงเป็นเสียง ความละเอียดสูงนั่นเองนะฮะอย่างเมื่อก่อนก็ความละเอียดมันน้อยกว่ามันก็ เสียงถ้ามาเทียบกับปัจจุบันกับอดีตเมื่อก่อนก็ยังเป็นแบบพร่ามัวกว่าทีนี้ก็จะเป็นความคมชัดมากกว่าแค่นั้นเองจริงๆแล้วความหมายก็คือเหมือนกันพวกเอฟเฟกต์อะไรยังเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้แตกต่างไปเหมือนเดิม delay ก็ยังมีตั้งแต่อดีต overdrive ก็มีตั้งแต่อดีต distortion ก็มีตั้งแต่ fuzz อะไรก็คือ distortion เหมือนกันก็มีตั้งแต่อดีตเหมือนกันอันนี้ขึ้นอยู่กับคนที่จะบอกว่าไอ้นี่เสียงมันดีกว่าไอ้นั่นเสียงมันดีกว่าไอ้นั่นเสียงมันดีกว่าจริงๆแล้วถามว่าใครเป็นคนปรับนะฮะ <laughs> คนที่ปรับต่างหากนะฮะทีนี้เราบอกว่าเรามีแบบ Contour อย่างเงี้ย ตัวเอฟเฟกต์ Contour ที่เขาบอกว่าราคาเป็นล้านที่เขาหากันประมาณนั้นนะ ถึงคนปรับไม่เป็นนะฮะใส่ออกมาอยู่เล่นกับกีตาร์มันก็ป้องแป้งอยู่ดีถูกไหมฮะมันขึ้นอยู่กับหูของคนที่ฟังแล้วก็เอามาใช้งานจริงๆเราจะเล่นสดเลยก็แล้วแต่เขาจะอัดเสียงได้ดีนะเขาจะ mixing ได้ดีมันก็คือการฟังการอะไรของเขานี่จะเป็น professional มากกว่าประมาณอุ้ย ประมาณนั้นจริงๆนี้เดี๋ยวผมจะเอาเสียง dry ธรรมดาให้ฟังนะฮะ dry ที่เปิดให้เมื่อกี้เปิดให้ดูเรียบร้อยแล้วมันเป็นยังไงแต่พอใส่ plug-in ไปแล้วเดี๋ยวจะ plug-in ไว้ด้านหนึ่งแล้วก็ Boss GX-100 ไว้ด้านหนึ่งจะลงมาเทียบกันดูเลยว่าเสียงจากเอฟเฟกกับเสียง แตกจาก plug-in เนี่ยมันดีกว่ากันตรงปะหรือเปล่าประมาณนั้นอันนี้ผมยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะเพราะว่าให้เขามายังไงก็มาอย่างนั้นเลยคือความแรงอะไรเดี๋ยวค่อยมาปรับเสียงให้มัน balance กันแค่นั้นเองนะโอเคเดี๋ยวมาดูตอนท้ายคลิปก็แล้วกันว่าเสียงที่ออกไปเมื่อกี้มันเป็นยังไงนะฮะ อย่างที่ผมบอกก็คือผมสรุปได้เลยว่าไม่มีใครดีกว่ากันอยู่ที่การปรับแต่งแค่นั้นเองเราอยู่ที่เราเลือกใช้อย่างที่บอกว่าเรามี multi-effect เพื่ออะไรนะเพื่อว่าเราจะได้ไปเล่นข้างนอกได้ด้วยใช่ไหมฮะเราเวลาเราไปอยากออกไปเล่นข้างนอกเราเผื่อเราไม่ได้อยากเล่นอัดเสียงอยู่ในห้องอย่างเดียวออกไปเล่นข้างนอกเราก็มี multi-effect เราไม่คงไม่ยกคอมพิวเตอร์ไปด้วยหรืออะไรประมาณนั้นแต่ถ้ามีคอมพิวเตอร์เราก็ต้องมี audio interface นู่นนี่นั่นเอาไปต่อก็ค่อนข้างจะวุ่นวาย ใช้ multi-effect ดีกว่านะก็คือมันเป็นของที่ไว้สำหรับเคลื่อนที่แต่ถ้าบอกเราอยู่ในห้องอัดเสียงอยู่คนเดียวใช้ plug-in ก็เพียงพอนะฮะอันนี้แล้วแต่ความต้องการของแต่ละท่านนะฮะที่จะใช้งานมันอ่ะโอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกันท้ายคลิปคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับเดี๋ยวว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนพี่น้องๆมือใหม่ด้วยแล้วก็สำหรับท่านที่สนใจนะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ